แล้วก็ยังมีคำถามอีกว่าการอธิษฐานจิตหลังการปฏิบัติธรรมทุกครั้งเนี่ย มันมีการใช้พลังจิตไหม จะว่า ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับเราว่า ถ้าเราใช้ไปเสียผลประโยชน์ นะก็ คือได้ผลประโยชน์น้อยเสียผลประโยชน์มากกว่าหรือว่า เราใช้ออกไป มันได้ผลประโยชน์มากกว่าเราก็ควรจะใช้ อันนี้มันเป็นแค่ เหมือนกับว่าเราอธิษฐาน อย่างพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายนะไปอธิษฐานจิตเนี่ย พวกรูปเคารพพวกพระเครื่องพวกวัตถุมงคลอะไรเงี้ย คราวนี้พออธิษฐานจิตขอบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีที่บำเพ็ญมาหรือบารมี อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ถ่ายทอดลงไป นะสำรวมจิตลงไปในวัตถุมงคลนั้นนะ แล้วก็เนี่ยคนที่เขาเอาไปเคารพบูชาเนี่ย ก็ได้แต่ คือมันเป็นเทคนิคในการที่เรียกว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินะ คือพอน้อมถึงวัตถุมงคลนั้นก็ทำให้ระลึกนึกถึงถ้าจิตมีความศรัทธาลึกซึ้ง ด้วยความเป็นส่วนตัวแล้วคือมีบารมีร่วมกันแล้วเนี่ยก็เข้าไปสู่จุดนั้นได้ง่าย ความละเอียดพอการระลึกถึงจุดนั้นนะ ผู้อธิษฐานจิตบรรจุลงไปในวัตถุมงคลนั้นนะ ก็เหมือนว่าพอมาปฏิบัติทำตัวเองพอมีราคะโทสะโมหะอะไรแต่มีอะไรกิเลสตัณหาอะไรเกิดขึ้นในจิตตัวเองตัวเองก็พยายามขจัดหรือข่ม จะทำสมถะก็ตามวิปัสสนาก็ตาม นะแล้วก็พยายามสำรวมศีลรักษาศีลให้ดีอย่างเงี้ย ผู้ว่าเอาไปเคารพบูชาก็น้อมปฏิบัติตามอยู่ในนั้น มันก็จะเกิด มรรคเกิดผลนะเกิดการ เหมือนว่าได้รับกระแสเมตตาจากครูบาอาจารย์ที่อธิษฐานจิตนั้น จะว่าใช้ก็ใช้ นะ แต่ก็ จะว่าได้ก็ได้ นะก็คือว่าอย่างน้อยก็ได้ ศรัทธาของคนที่มีการเคารพบูชาในสิ่งเหล่านั้น นะจัดว่าอาศัยวัตถุเป็นเครื่อง โน้มน้าวจิตใจ และยิ่งถ้ารู้หลักการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยก็น้อมเข้ามาหาตน เข้ามาในตน นะสอนให้เขา นะ นอกจากระลึกถึงเครื่องรางของขลังอันเป็นพุทธรูปแล้วหรือว่ารูปเหมือนเคารพของครูบาอาจารย์ และยังสอนธรรมะให้รู้จักข้อปฏิบัติ รู้จักศีลธรรม นะ อย่างประสบการณ์ข้าพเจ้าเองเนี่ยพอเราเจริญสมาธิพอได้ผลแห่งสมาธิแล้วเนี่ยบางทีเราใช้อำนาจสมาธิในการ ช่วยเหลือคนอื่นเขา อย่างเช่นพาเขาปฏิบัติธรรมแล้วก็ ใช้อำนาจจิตช่วยเขาอย่างเงี้ย นะเราก็ต้องอธิษฐานบารมีพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบารมีที่ข้าพเจ้าได้ทำมาเนี่ย นะก็ขอให้เขามีดวงตาเห็นธรรม นะอาจจะพ้นทุกข์นะแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละท่าน เสร็จแล้วเราก็สำรวมเลยบอกเขาวิธีการปฏิบัติสอนธรรมะเขาให้ดูนะดูใจเต้นกลางทรวงอกนะแล้วเราก็ดู ของเราแล้วก็ อธิษฐานบารมีเอาจิตสงบนิ่งเข้าไป นะใน ความเกิดดับของจิตในใจเต้นนะ พอเราดูของเราจนกระทั่งทุกข์ในตัวของเราเนี่ยดับแล้วเราก็ สามารถถามเขาได้ นะมันก็เป็นอันว่าเขาก็ปฏิบัติธรรม และทำตามพระสงฆ์ก็คือผู้ที่แนะนำ เข้าถึงพระพุทธก็คือตัวจิตตัวผู้รู้ภายในเห็นความเกิดดับภายใน นะ ก็เป็นอันว่า นะมันก็เป็นเทคนิควิธีการแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะ สู้สอนให้เขาปฏิบัติดูลมหายใจเองดูใจเต้นเองและพยายามปฏิบัติด้วยตนเองเพราะว่าหลังจากที่เรา ต่างคนต่างไปแล้วเราอาจจะตายก่อนหรืออะไรหรือก่อนตายเขาก็จะได้มี ธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง นะเพราะว่าจากประสบการณ์แล้วที่ถ่ายทอดให้เขามาเนี่ยปรากฏว่ามันก็ไปคนละทิศคนละทาง ไอ้ศึกษาลาเพศไปก็มีฆราวาสเนี่ยถ้าอยู่นานๆเข้าสภาวะมาละเอียดมากเข้าเนี่ยเขาไม่ได้เจอเราหลายๆสิบปีเข้าสภาวะมันก็เจือจางไปแต่ศรัทธาก็ยังมีอ่ะ แต่ยังไงก็สู้ให้เขาปฏิบัติเองไม่ได้ถ้าเขา ทำเองได้เนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลเลย พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่บอกแต่ความเพียรทั้งหลายนั้นท่านต้องทำเอาเอง